ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นหลักการของการใช้ยานะคะให้ถูกทางที่ให้ยานะคะถูกทางนี่หมายความว่ายาแต่ละชนิดนะคะก็จะมีฤทธิ์หรือมีสรรพคุณนะคะที่แตกต่างกันไปตามวิธีการให้ยาซึ่งแพทย์จะวินิจฉัยนะคะว่าควรจะให้ยานะคะแบบใดนะคะจึงจะเหมาะสมนะคะยาบางชนิดเนี่ยนะคะเป็นยาเม็ดแต่ยาเม็ดก็ไม่ได้หมายถึงว่าให้รับประทานนะคะเสมอไปอาจจะเป็นยาอมใต้ลิ้นก็ได้นะคะดังนั้นการให้ยานะคะจำเป็นจะต้องดูนะคะว่าแพทย์สั่งให้ยาแบบใดนะคะเป็นยาอมใต้ลิ้นหรือเป็นยารับประทานนะคะหรือเป็นยาทานะคะซึ่งบางครั้งก็จะพบว่ามีเกิดการให้ยาผิดนะคะยาที่เป็นยาทานะคะบางครั้งเนี่ยเขาจะใส่ขวดคล้ายๆกับว่าเป็นขวดยาที่มีลักษณะเหมือนกับยารับประทานก็มีเหมือนกันดังนั้นการใช้ยาในแบบนี้นะคะถ้าเราไม่ดูขวดยาให้ดีก็อาจจะให้คน ผู้สูงอายุนะคะ ดื่มยาซึ่งเป็นยาทาก็ได้นะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ไม่ไม่มีโอกาสเกิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องป้องกันเนี่ยตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยนะเพื่อป้องกันให้เกิดการใช้ยาอย่างถูกต้องนะคะและถูกทางที่ให้ยาเนี่ยนะคะก็จะต้องดูตั้งแต่เรื่องของยานั้นนะตั้งแต่ตอนขนาดเก็บยาเลยค่ะว่าเป็นยาที่ให้ทางไหนนะคะถ้าเป็นยาทากับยารับประทานก็ควรจะต้องแยกอยู่คนละที่กันนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการหยิบยาผิด นะคะ บางครั้งนะยาบางครั้งมันจะเป็นสีที่คล้ายคล้ายคลึงกันนะคะอย่างเช่นยาแก้ไอนะคะยาธาตุนะคะหรือว่าบางครั้งยาทาแผลนะคะก็สีคล้ายๆกันหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความผิดพลาดในการหยิบขวดยาก็ได้นะคะโดยเฉพาะขวดยาที่มาจากโรงพยาบาลบางแห่งนะคะเขาไม่ได้คือใช้ยาที่มีขวดยาที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันก็เป็นไปได้นะคะดังนั้นเนี่ยผู้ให้ยาหรือผู้ดูแลเนี่ยนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องดูให้ดีนะคะว่ายาที่เราจะให้กับ ผู้สูงอายุนะคะผู้ป่วยนะคะเป็นยาที่แพทย์สั่งให้ทางใดนะซึ่งปกติแล้วแพทย์เขาจะเขียนเอาไว้ค่ะว่าควรจะให้ยานะคะรับประทานนะเป็นยารับประทานนะคะ หรือว่าเป็นยาอมใต้ลิ้นหรือเป็นยาทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเป็นยาสวนนะคะซึ่งบางครั้งก็เป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะคะว่าบางคนเนี่ยพอได้ยาไปแล้วเนี่ยเป็นเช่นยาสวนนะคะเป็นยาสวนช่องคลอดมีบางคนไม่ทราบก็เอาไป รับประทานก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูนะดูยาให้ดีนะคะว่าแพทย์สั่งให้ยาให้ยาทางไหนนะคะมันมีวิธีการให้ยาหลายวิธีการนะคะวิธีการแรกๆนะที่เรานิยมมากที่สุดก็คือรับประทานนะคะอาจจะเป็นยาเม็ด ยาน้ำนะคะ ยาเม็ดก็อาจจะเป็น แยกออกมาอีกนะคะว่าเป็นยาเม็ดที่เป็นยาเม็ดเคลือบนะคะ เป็นสีต่างๆหรือว่าอาจจะเป็น ยาแคปซูลนะคะซึ่งคุณสมบัติของยาที่ทำเป็นยาเม็ดนะคะยาเคลือบหรือยาแคปซูลเนี่ยนะคะบริษัท ที่เขาผลิตยามาเนี่ยเขามีวัตถุประสงค์นะคะในการที่จะ มีวัตถุประสงค์ในการผลิตนะคะว่าทำไมเขาถึงต้องทำเป็นยาเคลือบทำไมถึงต้องทำเป็นยาแคปซูลอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ การให้ยาที่ถูกทางนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวนะคะต้องดูให้ดีนะคะว่าถ้าหนึ่งอาจจะเป็นยารับประทานนะคะ สองนะคะอาจจะเป็นยาทา นะคะหรือสามอาจจะเป็นยาอมใต้ลิ้นสี่อาจจะเป็นยาฉีดห้าอาจจะเป็นยาหยอดอาจยาหยอดตายาหยอดหูนะคะหยอดจมูกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นยาที่ใช้ ยาให้ทางช่องคลอดนะคะหรือว่าเป็นยาสวนทางทวารหนัก นะคะมันมียาหลายวิธีการในการให้ยานะคะ ยาหนึ่งตัวบางทีก็ให้ได้หลายวิธีการเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะต้องดูให้ดีว่าควรจะให้ทางไหนนะคะ เพื่อที่จะให้ ใช้ยาอย่างถูกทางนะคะที่ให้ยานะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะให้ยานะคะกับผู้สูงอายุนะคะ ก็ควรจะต้องดูให้ดีว่ายาตัวนั้นแพทย์สั่งที่หน้าซองอะค่ะว่าให้ยาทางใด นะคะก่อนที่จะให้ยาถึงมือกับผู้สูงอายุหรือก่อนให้ยากับผู้สูงอายุจริงๆอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญหลักการต่อไปนะคะก็คือการใช้ยาอย่างถูกต้องสมเหตุสมผลหลักการนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญหลักการที่สำคัญทีเดียวนะคะของการใช้ยาของผู้สูงอายุเนื่องจากผู้สูงอายุเนี่ยนะคะมีความเสี่ยงนะคะต่อการที่จะเกิดภาวะความไวนะคะหรือว่าการเกิดพิษของยาได้สูงนะคะจากการที่ตับกับไตนะคะเสื่อมสมรรถภาพในการ ทำงานนะคะในการกำจัดนะคะสารของเสียนะคะต่างๆนะคะดังนั้นก็ผู้สูงอายุเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเกิดนะคะผลข้างเคียงของยาได้มากกว่าวัยอื่นๆนะคะ ดังนั้นการใช้ยานะคะจำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงความ จำเป็นของการได้รับยานะคะต้องคำนึงนะคะว่าผู้ ใช้ยานะคะมีความมีปัญหานะคะ อะไรถึงต้องใช้ยานะคะและมีความจำเป็นในการต้องใช้ยาต่างๆเหล่านี้หรือไม่นะคะถ้าได้รับยาตัวนี้ไปแล้วนะคะจะเกิดผลข้างเคียงอะไรบ้างจะมีปฏิกิริยาต่อกันของยาหรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะซึ่งจำเป็นจะต้องคำนึงนะคะในเรื่องของความจำเป็นนะคะของการใช้ยานะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะองค์การอนามัยโลกเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการให้ยาอย่างสมเหตุสมผลว่าทำยังไงนะคะที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะใช้ยาเท่าที่จำเป็นใช้ยาในขนาดที่น้อยที่สุด นะคะ แล้วก็ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ ทั้งนี้นะคะเพื่อผลประโยชน์ก็คือเพื่อให้ผู้สูงอายุมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการใช้ยาอย่างไม่จำเป็นด้วยนะคะ เพราะว่ายาต่างๆเหล่านี้เมื่อรับประทานเข้าไปในร่างกายเนี่ยมันก็จะมีผลนะคะสะสมนะคะทำให้เกิดเป็นอของเสียนะคะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็จะมีผลทำให้เกิด อันตรายต่อตับและต่อไตได้นะคะ ดังนั้นควรจะใช้ยาเท่าที่จำเป็น แล้วก็ให้ใช้ยานะคะ ในระยะเวลานะคะอันสั้นนะคะในปริมาณที่น้อยที่สุด อันนี้ก็เป็นหลักการของการใช้ยาอย่างสมเหตุสมผล ผู้ดูแลจำเป็นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจนะคะว่าผู้สูงอายุเกิดปัญหานะคะทางสุขภาพอะไรจึงจำเป็นต้องใช้ยา นอกจากนั้นต้องมีความรู้อีกว่ายาที่จะให้กับผู้สูงอายุนั้นเนี่ยนะคะเป็นยาอะไร มีการออกฤทธิ์หรือสรรพคุณนะคะอย่างไรนะคะ แล้วก็ วิธีการใช้ยานะคะอย่างถูกต้องนะคะและเหมาะสมควรจะต้องใช้ยาอย่างไรนะคะ ข้อระมัดระวังควรใช้ยามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ผู้ดูแลจำเป็นที่ต้องให้ข้อมูลหรือให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุอีกด้วยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสังเกตอาการของตัวเอง เพื่อที่จะได้ประเมินนะคะ การตอบสนองของยานะคะ แล้วก็ช่วยแนะนำให้ผู้สูงอายุนะคะได้มีความรู้ความเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับการใช้ยาอย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็ใช้ยาอย่างระมัดระวังนะคะ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เอ่อเท่าที่กล่าวมานะคะ ก็คือหลักการของการใช้ยาในผู้สูงอายุนะคะ ทั้ง เจ็ด ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ ใช้ยาอย่างถูกคนนะคะ ข้อที่สอง ใช้ยาอย่างถูกชนิด ข้อที่สาม ใช้ยาอย่างถูกขนาดของยานะคะ ข้อที่สี่ ใช้ยาให้ถูกต้องตามเวลาที่แพทย์สั่งนะคะ ข้อที่ห้านะคะ ใช้ยาอย่างถูกทางที่ให้ยานะคะ ข้อที่หก ใช้ยาอย่างถูกต้องสมเหตุสมผลนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ให้ยาอย่างถูกต้องทั้งหกข้อแล้วนะคะ ผู้ดูแลควรจะต้องมีการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการให้ยาด้วยว่าให้ยาอะไรไปเวลาเท่าใดนะคะ ก่อนให้ยานะคะ ผู้สูงอายุมีอาการอะไรบ้าง และหลังจากที่ให้ยาไปแล้วนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ผู้สูงอายุมีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเกิดขึ้นนะคะ มีอาการข้างเคียงของยาอะไรบ้างหรือไม่นะคะ แล้วก็สังเกตนะคะในเรื่องของเอ่อผลทางการรักษานะคะ อย่างเช่นให้ยาแก้ปวดก็ต้องดูว่าหลังจากให้ยาไปแล้วนะคะ สามสิบ นาทีนะคะ มีอาการดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ก็ขอฝากหลักการนะคะ ในการใช้ยาของผู้สูงอายุไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ